สวัสดีครับท่านสาธุชนที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ก็มาว่าถึงคาถาชินบัญชร หรือพุทธฤทธิ์ชินบัญชร วรรคที่เก้ากับวรรคที่สิบนะครับ ซึ่งจะว่าด้วยการอ่านคำสวด คำแปล และก็คำอธิบาย เพื่อความเข้าใจ เพื่อเราจะเมื่อเข้าใจแล้ว เราก็สามารถที่จะซาบซึ้ง มีความมุ่งหวัง มีเป้าหมายในจิตใจให้ชัดเจนขึ้น ในวรรคที่เก้าบทสวดว่า เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตวันโท ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคะ อังคมังเคสุสันทิตา เอาอีกรอบนะครับ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา คำแปล พระมหาเถระที่เหลือจากที่เอ่ยนามมาแล้ว ผู้ชนะแล้ว ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย พระมหาเถระทั้งหลายเหล่านั้นนับเป็นผู้มีชัยและเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย เป็นผู้รุ่งเรืองอยู่ด้วยเดชแห่งศีล ขอจงประดิษฐานที่อวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลาย คำอธิบาย พระสาวกของพระพุทธเจ้าที่นับว่าเป็นพระสาวกผู้ใหญ่นั้นมีทั้งหมด <coughs> ขออภัยครับ แปดสิบรูป เรียกว่าอสีติมหาเถระ พระสาวกที่ได้อาราธนามาสถิตที่ร่างกายแล้วนั้น มีทั้งหมด สิบห้า องค์ ยังเหลืออีก หกสิบห้า องค์ที่ยังไม่ได้อาราธนามา ดังนั้นในบทนี้จึงอาราธนาพระมหาเถระสาวก หกสิบห้า องค์ที่เหลือ ซึ่งล้วนแต่เป็นพระอรหันต์มาสถิตที่อวัยวะน้อยใหญ่ เพื่อป้องกันอันตรายที่จะบังเกิดขึ้นในอวัยวะส่วนนั้นๆ ต่อไป วรรคที่สิบ รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขัง ปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง อีกรอบนะครับรัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คำแปล พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระทชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระอังคุลิมาลปริตอยู่เบื้องซ้าย คำอธิบาย พระสูตรทั้งสี่เป็นเกราะป้องกันรอบกายเรา รัตนสูตรบทสวดพรรณนาคุณและอานุภาพของพระรัตนตรัย มีอำนาจขับไล่ภูตผีปีศาจ ขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บมาสถิตเบื้องหน้า เมตตาสูตร คือบทสวดพรรณนาคุณและอานุภาพแห่งเมตตาธรรม มีอานุภาพทำให้ผู้อื่นรักใคร่ มาสถิตที่เบื้องขวา ทชัคคสูตรบทสวดว่าด้วยยอดธงคือพระรัตนตรัย มีอานุภาพขจัดความหวาดกลัวปลุกใจให้กล้าหาญ มาสถิตที่เบื้องหลัง อังคุลิมาลปริตบทนี้สวดเป็นสัจวาจาของพระองคุลิมาน มีอานุภาพระงับความรุ่มร้อนในร่างกายและจิตใจให้สงบเย็น มาสถิตที่เบื้องซ้าย เพิ่มเติมนะครับ บทสวดในพระพุทธศาสนา แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับคือ หนึ่ง บทสวดที่เป็นคำสอน มุ่งสวดให้เกิดปัญญา มักลงท้ายด้วยคำว่าสูตร สอง บทสวดเพื่อให้เกิด ฤทธิ์บันดาลผล มักลงท้ายด้วยคำว่าปริตร ใน เจ็ดตำนานนะครับก็จะมีบทสวด ต่างๆเหล่านี้ การนับเจ็ดตำนานนั้นนับยังไง การนับเจ็ดตำนานนั้นนะครับในหนังสือเจ็ดตำนานเราจะ พบเห็นเวลาเราบวช นะครับเราก็จะอ่านเจ็ดตำนานเดี๋ยวบางทีก็เรียกสิบสองตำนานนะครับ คำว่าเจ็ดตำนาน ถ้านับดังนี้นะครับ หนึ่ง มงคลสูตร สอง รัตนปริตร สาม กรณียเมตตาปริตร สี่ คันธปริตร รวมทั้ง จัด ฉันทปริตรด้วย ห้า โมลปริตร หก อาตานา ติยปริตร อันนี้ควบเอา อังคุลิมานปริตรเข้าไปด้วย นับอย่างนี้แหละครับ จึงได้เจ็ดตำนาน ถ้างั้นมันก็จะเกิน เจ็ดตำนานนะครับ ในบทสวดต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านนักปราชญ์ ท่านก็ได้แปลเอาไว้นะครับ ในโอกาสต่อไป ก็จะได้นำมา แปล ให้เราได้ รับฟังรับทราบเพื่อเข้าใจซาบซึ้ง ในความหมาย ดีๆงามๆนี้ต่อไปนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะ ยืนยันนะว่า การสวดชินบัญชรนั้นเป็นเกราะ กันภัยให้กับชีวิตของเรา ให้เราคิดดี พูดดี ทำดี มีธรรมะ คุ้มครองใจ ครับ สวัสดี